วันนี้พาแม่ดรีมมา ฝากความหวังไว้ที่พี่ปิ๊กปวีณาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้พี่ปิ๊กปวีณาให้ ส่งหนังสือไปหาอธิบดีพม.นะครับ แล้วก็เดี๋ยว จะจะให้ทางสงเคราะห์เขาค้นหาข้อมูลเด็กๆลูกๆให้อีกทีนึงนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แต่ก็วันนี้มีความหวังขึ้นมาไหมเป็นไงบ้าง
ขอขอหวังหน่อยนะ
เขาหวังได้เลยนะ
นะขอหวังเลยแหละ
อืมโอเคโอเค แล้วก็เดี๋ยวเขาจะประสานเรากลับมา แล้วก็อีกทางเดี๋ยวเราจะตามหาคนชื่อพึ่ง
อือฮึ
แล้วก็เดี๋ยวให้พี่โอมาเป็นพยานในการตามหาชื่อของน้องเดียครั้งนี้เนาะ
อืม
โอเค
สาธุ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับ
อือฮึ อุ๊ย ภูมิใจมากนะ อืม
เป็นกำลังใจให้
คิดไม่ผิดเลยอะที่โทรหา
โอเค ไปกลับบ้านกันขับรถดีๆหน่อย
เมย์เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะน้องก่อนนะครับ
หืม
แป๊บนึง
อะไรอ่ะ
น้องเดียน้องน้องดิวน้องดิว
อ๋อ
เขาเป็นขวัญ
ลูกสาวลูกสาวเขาเป็นขวัญใจเขามีเป็นขวัญใจลูกสาวเขา
จุงจิงเปิดกล้องดิ จุงจิงเปิดกล้องสิ
<laughs>
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะยังดิว
สวัสดีค่ะ ทำไมไม่มาลูก
เนี่ยพี่เขาถามทำไมหนูไม่มา
พี่เมย์คิดถึงไหม
ไม่ตื่นเหรอโอเคเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกัน
นี่พี่เต้ยพี่เต้ย
ขอบคุณครับ
ไม่เห็นจะอยากเจอพี่บ้างเลยกรี๊ดแต่พี่เมย์คนเดียว
อยู่เป็น
โอเคโอเคแค่นี้ลูก
ครับ
จ้าแม่จะกลับแล้วแค่นี้ลูก
โอเคงั้นเดี๋ยวมีอะไรติดต่อไปอีกทีนะครับสวัสดีครับครับ
โอเค ได้ได้
พี่สวัสดี
<laughs> นี่ไง เอฟ ซี เจอแล้ว เอฟ ซี พี่จัน
ย่า
ครับขับรถดีๆพี่ครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ